ฟังเสด็จ ประเวทดาว ชลาลาย ทรงรัตน พิมานชัย กิ่งแก้ว พรังพร้อมพวกพลไกร แห่น เรือ กระบวนต้นแพรว เฮ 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 เพลิดพริง พายทอง เฮ เฮ พระ เสด็จ
พระ เสด็จ
แดน
โดยแดน ชน
ทรง เรือ ต้น
ทรง เรือ ต้น
งาม เฉิด
งามเฉิด ชาย
เฮ กิ่ง แก้ว